Pukan Play Game Pukan Play Game สัปดาห์นี้พับกบให้พบกับเกมมาริโอแบบเดี่ยวใน Nintendo Switch ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันได้เลยจ้า ในเทปที่สองนี้นะครับเราจะเล่นอีกสี่เกมนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วนะครับเรียงต่อไปเลยครับ เกมเกมนี้ครับ เกมนี้ เกมนี้แพ้ผมพ่ายแพ้ผมเองนะครับ อ้าว คุณผู้ชมครับมาต่อกันเลยนะครับเกมที่สองนะครับผมของเทปที่สองนะครับเกมเกมนี้ครับ มาคุณผู้ชมคิดว่าผมจะได้ แม่เหล็กเยอะแค่ไหนนะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยครับ อ้าว ให้ผิดหลุมซะเอง โอ้ก็แพ้อยู่ดีนะครับผมเกมนี้ ต่อไปนะครับเกมที่สามครับ เกมนี้ครับเรามาดูกันว่าผมจะนับได้ใกล้เคียงหรือเปล่าหรือจะอยู่ ลำดับท้ายๆเลยนะครับผมไปเริ่ม เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้า โอเค อ่าใกล้เคียงซะด้วยนะครับผม โอ้โห ครับก็ที่โยพิชนะครับผม ต่อไปนะครับเกมสุดท้ายของเทปที่สองนี้ครับ มาลุ้นกันนะครับว่าผมนะครับจะปีนได้ถึงจุดสูงสุดเร็วที่สุดหรือเปล่าครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ นี่นะครับคือสี่เกมของเราในเทปที่สองนะครับผม
หมดเวลาลงแล้วนะครับ แล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่การ Pukan Play Game สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Pukan Play Game